เจริญพร ท่านผู้ฟังทุกท่าน อาตมาขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พักใจฟังธรรม PodCast ที่จะนำพาจิตใจของท่านไปสู่ความสงบและความเข้าใจในธรรมะ วันนี้อาตมาขอเสนอหัวข้อที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของเรา นั่นก็คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทำไมการเข้าใจสามสิ่งนี้จึงทำให้เราปล่อยวางได้ เชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ยินคำว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตามาบ้างแล้ว แต่อาจจะยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าธรรมะทั้งสามประการนี้มีความหมายอย่างไร และสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร ที่จริงแล้ว อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ได้เป็นเรื่องที่เข้าใจยากเกินไป หากเราลองพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ก่อนอื่น อาตมาขออธิบายความหมายของธรรมะแต่ละข้อก่อน อนิจจัง หมายถึง ความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่คงอยู่ถาวร ไม่ว่าจะเป็น รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส หรือแม้แต่ความคิด อารมณ์ ความรู้สึกของเรา ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปในที่สุด เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัพเพ สังขารา อนิจจา แปลว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ทุกขัง หมายถึง ความเป็นทุกข์ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ความทุกข์เกิดจากการที่เรายึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยง พยายามที่จะรั้งสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป หรือปรารถนาในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้อย่างสงบสุข ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สัพเพ สังขารา ทุกขา แปลว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ อนัตตา หมายถึง ความไม่ใช่ตัวตน ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ทุกสิ่งทุกอย่างประกอบขึ้นจากปัจจัยต่างๆ มากมาย ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง ไม่มีใครสามารถครอบครองสิ่งใดได้อย่างถาวร แม้แต่ร่างกายของเราเองก็ยังไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เพราะมันประกอบขึ้นจากธาตุต่างๆ ที่มารวมกันชั่วคราว และในที่สุดก็จะแตกสลายไป ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพเพ ธัมมา อนัตตา แปลว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเข้าใจความหมายของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาอย่างถ่องแท้แล้ว เราจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่คงอยู่ถาวร เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ เราก็จะเริ่มปล่อยวางความยึดติด ลดความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผล และสามารถเผชิญหน้ากับความทุกข์ได้เข้มแข็งขึ้น มีญาติโยมท่านหนึ่ง เคยมาปรึกษาอาตมาว่า หลวงพ่อคะ หนูรู้สึกทุกข์มากเลยค่ะ แฟนหนูทิ้งหนูไป หนูไม่รู้จะทำยังไงดี อาตมาจึงได้ถามโยมท่านนั้นกลับไปว่า โยมคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้โยมทุกข์มากขนาดนี้ โยมตอบว่า หนูรักเขามากค่ะ หนูคิดว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของหนู แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว หนูรู้สึกเหมือนชีวิตพังทลาย อาตมาจึงได้อธิบายให้โยมฟังว่า โยมเอ๋ย ความรักเป็นสิ่งที่ดี แต่การยึดติดในความรักมากเกินไป จะนำมาซึ่งความทุกข์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตล้วนเปลี่ยนแปลงได้ ความรักก็เช่นกัน ไม่มีอะไรที่แน่นอน โยมต้องเข้าใจว่า ความสัมพันธ์ของโยมกับแฟนนั้นสิ้นสุดลงแล้ว โยมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่โยมสามารถเลือกที่จะปล่อยวางและก้าวต่อไปได้ อาตมาได้เทศนาธรรม เรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาให้โยมฟัง โยมเริ่มเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง แม้แต่ความรักก็เช่นกัน เมื่อโยมยอมรับความจริงข้อนี้ได้ โยมก็เริ่มปล่อยวางความยึดติด และค่อยๆ ฟื้นตัวจากความทุกข์ได้ ในที่สุด ประเด็นที่ 1 อนิจจังกับการปล่อยวาง อนิจจังสอนให้เราตระหนักว่า ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีอะไรคงที่ เราจะเข้าใจว่า ความสุขและความทุกข์เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว แล้วก็จะผ่านไป เราจะไม่จมอยู่กับความทุกข์นานเกินไป และเราจะไม่ประมาทในความสุข เพราะรู้ว่ามันอาจจะหายไปเมื่อไหร่ก็ได้ ลองนึกภาพว่าเรากำลังดูแม่น้ำสายหนึ่ง น้ำในแม่น้ำไหลอยู่ตลอดเวลา ไม่มีน้ำหยดไหนที่คงอยู่เดิม แม่น้ำไม่เคยหยุดนิ่ง การเปลี่ยนแปลงนี้นั่นแหละคืออนิจจัง เมื่อเราเข้าใจอนิจจัง เราจะไม่พยายามที่จะหยุดการไหลของน้ำ เราจะไม่เสียใจเมื่อน้ำไหลผ่านไป เราจะแค่เฝ้าดูมันด้วยความเข้าใจ ประเด็นที่ 2 ทุกขังกับการยอมรับความจริง ทุกขังสอนให้เรายอมรับความจริงว่า ชีวิตคือความทุกข์ ไม่ว่าเราจะพยายามหลีกหนีมันมากแค่ไหน เราก็ไม่สามารถกำจัดความทุกข์ไปจากชีวิตได้ทั้งหมด เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ เราจะเลิกโทษตัวเองหรือโทษคนอื่น เราจะเลิกพยายามที่จะสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบที่ไม่มีความทุกข์ การยอมรับทุกขังไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจมอยู่กับความทุกข์ตลอดไป แต่หมายความว่าเราจะเผชิญหน้ากับความทุกข์ด้วยความเข้าใจ และพยายามที่จะบรรเทาความทุกข์นั้นด้วยวิธีที่ถูกต้อง เช่น การเจริญสติ การทำสมาธิ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น มีพระอาจารย์รูปหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ความทุกข์เหมือนยาขม แต่ถ้าเรากินยาขมเข้าไป เราก็จะหายจากโรค ความทุกข์อาจจะขมขื่น แต่ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นได้ ประเด็นที่ 3 อนัตตากับการละวางตัวตน อนัตตาสอนให้เราละวางความยึดมั่นในตัวตน เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริง เราจะไม่ยึดติดกับร่างกาย ความคิด อารมณ์ หรือความรู้สึกของเรา เราจะไม่พยายามที่จะปกป้อง หรือสร้างภาพลักษณ์ของตัวเอง เราจะใช้ชีวิตอย่างอิสระและเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง การละวางตัวตนไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกลายเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรเลย แต่หมายความว่าเราจะไม่ยึดติดกับความคิดเห็นของคนอื่น เราจะไม่พยายามที่จะเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราเป็น เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม โดยไม่หวังผลตอบแทน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ แปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เราต้องพึ่งพาตนเองในการเดินทางสู่ความหลุดพ้น เราต้องฝึกฝนตนเองให้มีสติปัญญาและความเมตตา เพื่อที่จะก้าวข้ามความทุกข์และบรรลุถึงความสุขที่แท้จริง สรุปแล้ว การเข้าใจอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จะช่วยให้เราปล่อยวางความยึดติด ลดความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผล และเผชิญหน้ากับความทุกข์ได้เข้มแข็งขึ้น เมื่อเราปล่อยวางได้ เราก็จะพบกับความสงบและความสุขที่แท้จริง อาตมาหวังว่าธรรมะที่ได้กล่าวมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านนำไปพิจารณาและปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะพบกับความสุขและความสงบที่แท้จริง อาตมาขอฝากให้ทุกท่านติดตามพอดแคสต์พักใจฟังธรรมในตอนต่อๆไป ซึ่งอาตมาจะนำเสนอธรรมะที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของท่านอย่างต่อเนื่อง และหากท่านมีคำถามหรือข้อเสนอแนะใด ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นได้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง สุดท้ายนี้ อาตมาขอให้พรแก่ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้ทุกท่านจงมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต เจริญพร เจริญพร